วู้ฮู้ปาร์ตี้นี่เยี่ยมไปเลย ชอบเพลงนี้จัง ฉันจะเต้นทั้งคืนเลย โอ้ยฉันไม่พร้อมมาเรียนเลย ครูไม่ได้มองทางนี้ แอบเข้าได้ เหนื่อยจัง ดีนะที่มีกาแฟ โอ้ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เธอเป็นยังไงบ้าง เพราะตอนนี้ได้เวลาตื่นแล้ว เธอมีเรื่องให้ทำเยอะเกินกว่าที่จะนอนนะหืม เธอวิ่งไปไหนอะ นั่นแหละ เขียนแผนภาพโมเลกุลพวกนั้นซะ เธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เธอกำลังแก้สมการอยู่เหรอ ทำต่อไป อย่าหยุด ตอนนี้ก็ปัดฝุ่นเหรอ ใช่แล้ว โชว์ให้แลบเคมีนี้เห็นว่าใครเจ๋งที่สุด โอ้ กาแฟหมดฤทธิ์แล้ว ฉันจะได้งีบสักที โอ้กลิ่นหอมจัง perfect สุดยอดคัพเค้กชั้นเยี่ยม เฮ้ย ได้กลิ่นอะไรไหม นี่ไง ดูคัพเค้กพวกนี้สิ มากินกัน โอ้ว้าว อร่อยจังเลย เหลืออีกชิ้นของฉัน ไม่มีทาง นี่มันของฉัน เอามานี่ ไม่ เอามานี่ อ้า พวกเขาทะเลาะกันเพื่อแย่งฉัน เฮ้ย จริงๆก็สนุกดีแฮะ อะไรน่ะ คัพเค้กของฉัน เฮ้ย เอาคืนมานะ กล้าดียังไง นี่มันคัพเค้กของฉันนะ เยี่ยม พอใจยัง อดทั้งคู่เลย ความผิดนายนั่นแหละ มันมีศิลปะในการทำน่องไก่สุด perfect พริกไทยป่นสักหน่อยเนี่ยช่วยได้มาก อีกนิดนึง ฉันมาตามนัดทำผิวแทนน่ะ พับให้ฉันหน่อยสิ ได้สิ ฉันรู้ว่าคุณชอบรูปทรงแบบไหน อือหือ ทำทำไปเหอะ มันขึ้นอยู่กับการเตรียมการน่ะ เกือบเสร็จแล้ว และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ผ้าเช็ดตัวรูปไก่สุด perfect นั่นแหละที่ฉันต้องการ เรื่องเยอะจัง พอปรุงรสเสร็จแล้วก็ถูให้ทั่วเพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อ ให้เนื้อได้กักเก็บรสชาติไว้ อดใจรอกินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะ ความร้อนกำลังดีเลย เดี๋ยวต้องออกมาเป็นสีทองสวยแน่ ว้าว อู้ เกือบได้ที่แล้ว นี่แหละที่เรียกว่าสีน้ำตาลทอง วู้ฮู้ น่าอร่อยจัง ดูน่าจะกินได้แล้วนะ กลิ่นก็โอเคแล้วด้วย สีน้ำตาลทองสุดสวย อืม ว้าว แถวนี้อากาศดีจังอะ เกือบลืมแน่ฉันต้องทำอีกอันด้วย เป็นไงบ้างจ๊ะสุดหล่อ เธอโดนอบในความร้อนมาสักพักเลยสินะ ขอให้สนุกนะ ฉันจะรออยู่นี่ มันไม่น่าใช้เวลานานนะ แล้วก็เข้าเตาอบกันเลย วันศุกร์ก็ต้องไส้กรอกสิ แต่จะกินทั้งอย่างนี้เลยไม่ได้ จะกินกับอะไรดีอะ ฮะ ขนมปังเข้ากันดีที่สุดเลยล่ะ ว่าไหม ว้าว ดูหนุ่มคนนี้สิ ดูดีกว่าอีก ดิงดิงดิง เธอชอบกล้ามพวกนี้ไหมโอลิเวีย ฉันอยากอยู่ในอ้อมแขนนั้น ฮะ ไม่ เขาดูไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะ ต้องทำให้แบนสักหน่อย โว้วฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ ว้าวฉันชอบนะ เขาเป็นอะไรเนี่ย ต้องให้แน่ใจว่าแบนจริงๆ ดูใช้ได้แล้ว ได้เวลาเอามาจับคู่กันแล้ว ไส้กรอกเจอขนมปัง เหมาะกันมาก เออ หนาวจังแฮะ เอาแจ็คเก็ตฉันไปสิ มันบุขนสัตว์ของจริงด้วยนะ ชี้ ขอบใจนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกอบอุ่นสุดๆ ว้าว ดูความสวยงามนี่สิ อืม อร่อยสุดๆเลย ให้ตาย หวังว่าฉันจะดูโอเคนะ เธอดูดีมากเลยเมดิสัน ดูริมฝีปากสวยๆนั่นสิ แป๊บนะ โอ้ กลิ่นแบบนี้วัวตายแน่นอน โทษทีนะ อยู่ไหนนะหมากฝรั่งของฉัน หวังว่าจะได้ผลนะ ตรงนี้โอเคอยู่นะ กลิ่นเหม็นๆนั่นมาจากไหนน่ะ บิงเกอร์เจ้าแบคทีเรียนั่นทำทุกอย่างพังหมด อย่ามาทำให้ฉันเห็นนะ โอ้ฉันไม่เห็นเธออยู่ตรงนั้นนะหมากฝรั่ง ฮะ มาลองกันสักตั้งสิ ของง่ายๆกล้วยกล้วย เออเหรอ ฮึ โอ้อย่ามาหือนะ ทำได้แค่นี้ใช่ไหม นายสู้พลังนี่ไม่ได้หรอก ตุ้ม ไม่โดน แค่ warm up เฉยๆหรอก โดนนี่ซะ เฮ้ย เร็วชะมัด แต่ก็ยังเร็วไม่พอ โอเค เลิกเล่นกันได้แล้ว เดี๋ยว ทำไมใหญ่จังอะ ฮึ ใครก็ห้ามมาหือกับฉัน ทั้งสะอาดและหอม แจ่มมาก มันได้ผลไหม เยี่ยม โอเค พูดถึงไหนแล้วนะ ฉันบรรลุวัตถุประสงค์แล้วล่ะ ยินดีต้อนรับนะเพื่อน หอ ไม่ เออหวังว่าฉันจะดูดีแล้วนะ เอาแล้วนะ นั่นไง จูบแรกของเรามาแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้แบ่งอาหารกับเพื่อนละ แต่คุณเป็นเพื่อนที่ดีพอที่จะยอมให้พิซซ่าชิ้นสุดท้ายหรือเปล่า เธอเอาเหอะ ขอบใจ งั้นกินกัน อืม ฉันเอาชิ้นนี้แล้วกันนะ พริกหวานเหรอ น่าขยะแขยง นายโอเคหรือเปล่า ไหวอยู่ ที่นี่เยี่ยมไปเลย แต่ต้องให้ความเผ็ดสักหน่อย นี่ไงล่ะ พระเจ้า ปากฉันแสบหมดแล้ว คริส นายแน่ใจนะว่าโอเค อือหือ มีน้ำอะไรให้กินบ้างไหมอ่ะ เฮ้ย นั่นนมใช่ไหม ขอแก้วนั้นได้ไหม ปากฉันแสบไปหมดแล้ว ขอบคุณนะ นี่คือตัวการสินะ ทำตัวเผ็ดแล้วก็น่ารำคาญ นี่คือหน้าที่ของฉันสินะ เฮ้ย ฮะ อะไร ฉันจะดับไฟนั่นเอง เออ ฉันเพิ่งทำผมมาเองนะยะ เสร็จเรียบร้อย คิดดูถูกความผิดของฉันเหรอ มันจะต้องเผ็ดมากขึ้นไปอีก เธอนี่ไม่จำเลยสินะ อู้ไม่เอาแล้วนะ เอาล่ะ ยอมแพ้ก็ได้ อย่างที่คิดเลย บูเผ็ดชะมัด พวกเราทุกคนก็เป็น อ่อนแอชะมัด ไม่ใช่ทุกคนที่ทนเผ็ดได้ใช่ไหม
ได้เวลาอาหารจานโปรดของฉันแล้ว ฉันกำลังพูดถึงไข่ต้มน่ะ ดูเหมือนจะใช้ได้แล้วนะ แกะเปลือกไข่แล้วเอาของดีออกมา แต่เพื่อให้ดูมีสีสันมากขึ้น พิมพ์รูปหัวใจนี่ใช้ได้ ถึงสิบนาทีหรือยังนะ ดูเลยว่ามันสวยแค่ไหน ไข่รูปหัวใจทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ เดวิด ดูเหมือนเขาจะยังไม่ตื่นเลยแฮะ เดวิด ตื่นสิ
เอ้ย ไม่ใช่ตอนนี้นะแม่
งั้นฉันเอาไปให้เขาละกัน พร้อมคาเฟอีนนิดหนึ่งด้วย ใช่เลย อาหารเช้ามาแล้วจ้า เดวิด
อาหารเช้าของผมเหรอครับ ใช่แน่ๆ ของผมเหรอครับ แม่เก่งที่สุดเลยครับ
ทุกอย่างก็เพื่อลูกรักของแม่จ้า
แล้วแม่เอาไข่รูปหัวใจมาจากไหนเนี่ย จากไก่รูปหัวใจเหรอครับ โอ้โห
ความลับนะจ้า
อืม
กินให้อร่อยนะ ลูกรักของแม่